ายอย่างหลายแนวพี่น้อง อันนี้พุทราจ้า พุทรามีพริกเกลือ นี่ลูกสาวเขาซื้อมาให้ แซ่บพี่น้องเนี่ย พุทราอิหยังบ่รู้น้อยๆ มันพุทราสามรสสามหยังแม่นบ่ แซ่บค่ะ แต่ว่าที่เฮ็ดพริกเกลือกินต่างหาก ใส่น้ำปลาร้าพร้อมพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อนี่ ครัว เข้าครัว อยู่ในครัวเลยอีกค่ะ แต่ว่าเป็นผลไม้ แล้วก็นี่ส้มเขียวหวาน เพิ่งไปซื้อมา เดี๋ยวมาล้างก่อนค่ะ พอกินอยู่ส้มเขียวหวานพี่น้อง บ่ค่อยแพงปานใด ลูกงามอยู่เลย ซิมแล้วก็ซิมเพิ่นมาแล้วหน่วยหนึ่ง <laughs> ซิมหน่อยอันบ่รู้เรื่องเนาะ ซิมเป็นหน่วยเลย <laughs> แล้วก็สิมาล้างค่ะ ตอนนี้มาเบิ่งองุ่น โอ้ คือมืดแท้พี่น้อง องุ่นก็แช่น้ำไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มาล้าง <laughs> ล้างน้ำก่อนเลยพี่น้อง โอ้ คือมืดแท้บัดนี้ เห็นองุ่นข่อยบ่ เห็นองุ่นข่อยบ่ ตั้งไว้ก่อน <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เห็นองุ่นบ่นี่ อ่ะ สิล้างองุ่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แช่น้ำเกลือไว้แล้วค่ะ เราต้องล้างดีๆ นะองุ่น ล้างอะไรน้ำ เราจะมาล้างส้มเขียวหวานต่อ ล้างแช่น้ำเกลือ แล้วก็สิมาล้างหลายๆ นานๆ จักหน่อยพี่น้องเนาะ เพราะว่าองุ่นมันใส่มันหลาย โอ้ ล้นหมดแล้ว ล้นจากขวดหมดแล้ว <laughs> กินผลไม้กัน บ่ได้ไปซื้อตลาดดอกจ้ะ รถมาขายหน้าบ้านนี่นะ ก็เลยซื้ออยู่หน้าบ้าน พอกินด้วยแหละองุ่น แซ่บอยู่พี่น้อง ล้างให้สะอาดก่อนรับประทานนะคะ ผลไม้ทุกอย่าง ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้นะคะ ต้องล้างทุกอย่าง ล้างอะไรนานๆ จักหน่อยเราก็จะมาใส่จานที่เราเตรียมไว้นี่ค่ะ ขวดมันล้น มันล้นจากขวดหมดแล้วพี่น้อง <laughs> นี่เอาล้างก็มาใส่ เบิ่ง ล้นออกหมดแล้ว ล้นจากขวดหมดแล้ว แซ่บพี่น้อง มึงซิม พอกินด้วย จนมาค้าอยู่ นี่ก็สิมาล้างส้มมาที่นี่ ล้างส้มเขียวหวานนะพี่น้องเด้อ เขียวหวานใส่หม้อแล้วก็แช่น้ำล้าง ล้างสะอาดก่อนก็ไปกินนะคะ ทุกอย่างเราต้องล้างให้สะอาดค่ะ ผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกมื้อนี่พี่น้องเขาต้องล้างให้ดี ส้มโลนึง องุ่นครึ่งโลด้วยนะ บ่แม่นโลนึงนะจ๊ะ องุ่นครึ่งกิโล ไปล้างส้มเขียวหวานก่อนจ้า